บ่มาง่ายบ่
ครับสวัสดีครับผมบ่าวจักรพงศ์ครับจากร้านสแตกตำครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับสุกเสมอมันเสมอมันเครือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับพาพี่น้องครับพี่น้องครับมาตุ่มโฮมครับ อยู่ที่หน้าดงครับดงครับ ดงห้วยปงครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำครับพี่น้องมาตุ่มโฮมกันครับมื้อนี้ตาเทียมครับมาเป็นพ่อครัวให้เฮาเองครับ มื้อนี้สิก้อยปลาให้พี่น้องนะครับ สุขุสุคนนะครับ เอฟ ซี สุขคนนะครับที่ติดตามบ่าวจักรพงศ์นะครับ จะได้มากินก้อยปลาไปพร้อมกันครับพี่น้องครับ นี่ครับตาเทียมครับ อดีตรองประธานสภานะครับอบตดงหมอท่องครับเมื่อนี้ครับ เป็นเกียรติที่สุดเลยครับ ที่เพิ่นมาเห็ดแนวอยู่แนวกินนะครับ ให้ลูกให้หลานกินครับ นี่ครับ พี่น้องเฮาครับ เต็มเบิดเลยครับ พี่น้องเฮาตอนนี้ครับ ตอนนี้กำลังก้อยปลาอยู่ครับ พี่น้องครับ นี่ครับน้าสาว
อย่าเอานั่นไว้
นี่ครับน้าสาว น้าสาวกำลังคั่วปลาก่อยครับ เป็นปลาซิวครับพี่น้องครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผู้ใดอยาก
ขาดบ่ได้เด้อก้อยปลาซิวขาด
เออ มันหลายคนเนาะ มันก็เลย ม่วนแล้ว นี่นี่นะครับก้อยปลานะโอ้เป็นหักก้อยหัวเอ้ยเด็ดหัวอย่างดีเลย เบิ่งครับพี่น้องครับพี่น้อง
ไปเบิ่งฝรั่งน้อยพุ่นแหน่เบิ่งเบิ่งฝรั่งน้อยแน่หั่น
เข้าสุขูสุคนครับ มาตุ่มโฮมกันครับ อยู่ที่หน้าดงครับ
เบิ่งฝรั่งมุดน้ำแน่บ่
นี่ครับน้องปลาครับ เดี๋ยวบ่าวจะวงสีทายให้เบิ่งครับว่า มันสีมวนสับใดนี่ครับ เตาย่างครับ
เตาย่างให้มันมีปลาแต่เตาย่าง
นี่ครับแม่ค้าสมตำเฮาครับตำอยู่นี่เลยครับ บ่ต้องห่วงครับ จวดเป็นจวด น้ำครับเฮาเตรียมพร้อมมากครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งน้องปลาครับพี่น้องครับ น้องปลา เซให้โหลหน่อยเด้อ เบิ่งครับฝรั่งหน่อยครับ อยู่น้องปลาครับพี่น้องครับ จวดบัวจวดให้เบิ่งเอาโลด เอาหวานโซ่มึงดูหวานหวานแหโซ่มึงดู หวานเป็นบ่ ซื้อน้องไม้ครับน้องไม้ นะครับ อยู่ในหน้าเฮาอยู่ในสวนเฮาครับ มากินปลาหน้าหนองหน้าดงครับมื้อนี้ครับ พี่น้องมาตุ่มโฮมกันครับ เอาลองหวานมึงดู แตกบ่เนาะบัดนี้เนาะ เอ้าปึ๊บ บึ้มโว้แตกอยู่แตกอยู่แตกอยู่ แตกอยู่เอางมมามึงดู
อย่ายกอย่าโยนนั่นน่ะใส่หันเด้อที่ไหน
โอ้ยมามุดกระดอกกระเดียแถวบ้านนี้ <laughs> โอ้ยนี่แหละครับ
มันบอลงหิน
วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับเป็นจังซี่แหละครับ พี่น้องตุ่มโฮมกันครับ อย่าถิ่มฮีดของอีสานครับพี่น้องครับพี่น้องตุ่มโฮมกันครับมากินปลาย่ามแรงครับเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแลมครับพี่น้องครับ
ครับ
กลับมาตุ่มโฮมกันนะครับ
ครับ
กินเขาวกินน้ำน้ำกันครับพี่น้องครับ ฝาก เอฟ ซี ครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
น่าจะของอย่าปืนไหลลงมาให้ใหญ่กับมันเลี้ยวมาเลี้ยวแกได้เขาพยายมนั่น
นี่ครับน้องปลาครับเดี๋ยวให้ฝรั่งหน่อยเพิ่น ตึกปลาครับตัวนี้ อู้พี่น้องเขากับมาหลายครับพี่น้องครับ พี่น้องเขามาหลายขนาดเลยนี่ เต็มเลย
ก็เลยได้ว่าสิมา
ผู้ใดสิผู้ใดมา
เอาเครื่องกำลังเสียมา กับยาย
ให้เราเอาหาแยงมานำไปบอกวันนี้
เอา
คือเสียงใหญ่ เขาคือว่าหอดไอ้พ่อ
นี่ครับพี่น้องเขา นี่หน้าสาวครับหน้าสาว
อันแย่ง เทียมมาก่อน
หน้าสาวเพิ่นก็มาเยี่ยมยามครับ
อันนี้
น้องปลาเฮา
ไปก่อนโทษโทษดู
ตัวใคร
อันนี้แม่เบาจักรพงศ์ครับ อันนี้หน้าสาวนะครับคุณเทียมครับอดีตรองประธานสภานะครับอบตดงมะทองครับเพิ่นมาเป็นพ่อครัวให้เฮาเองเลยครับมื้อนี้ครับ สุดยอดยอดบ่สุดกับเบิ่งเอาโลดครับพี่น้องครับ
โอ้ยเสือเพื่อนเพื่อน
โอ้ยเบิ่งแน่พุ่นก้อยหอย
ทายเอาเนาะเสือเพื่อนขี้ยางมาสั่ง
กอดปลาซิว
ลงมือเองครับพี่น้องครับโอ้จวดบ่จวดให้เบิ่งเอาโลดบาดนี้ ทางพุ่นคุณลี่ครับ คุณลี่ครับมือแห
ตัวตัว
มือแหครับมือแหทีมงาน บ้านเฮา
เจ้าเจ้าขายขั้นสะดุ้งแล้วเนี่ยนะโอ้ย
คันสะดุ้งบ่ ฝาก เอฟ ซี ครับฝาก เอฟ ซี ครับทั่วประเทศไทยครับผู้ใดอยากได้สะดุ้งครับผู้ใดอยากได้คันสะดุ้งครับ
บ่เคยผัวบ่เคยพอจะเทื่อ
ติดต่อบ่าวจักรพงศ์มาได้เลยครับอยู่ที่อำเภอบ้านม่วงครับบ้านดงห้วยเปื่อยครับจังหวัดสกลนครครับผู้ใดอยากได้สะดุ้งครับผู้ใดอยากได้กระตาครับผู้ใดอยากได้ของครับ ติดต่อบ่าวจักรพงศ์มาเลยครับบ่าวจักรพงศ์ส่งทั่วไทยครับเคอรี่ครับพี่น้องครับ ส่งให้ทั่วไทยเลยนะครับคุณลีคุณลีคุณลีเด้อ ผู้ใดอยากได้
เขาก็อุ้ยนี่แนวแนวเมืองเมืองน้ำตำหุ่งเมืองเนี่ย
เจ้สาวครับเจ้สาวครับพ่อครัวเฮาเอ้ยแม่ครัวเฮา
คุณน่ะ โอ้ยพอครัวเลยเดี๋ยว
อ
ตำหุ่งใส่บักกอกเว้ย
ืมตำหง คักบอกคักให้เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ จวดมื้อนี้เจ้สาวพอทีละเลงนะครับสมตำนะครับให้พี่น้องเฮา ได้ลิ้มลองรสชาติว่า รสชาติเฮาสิเป็นจังไดครับ
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงคนแล้ว
บ่ต้องห่วงครับ
เรื่องฝีมือคนแล้ว
แป๊ว
ปลาร้าบ่าวเจ้าพงครับปลาร้าสแต็กตำครับ
มีขาแยงเขียวบ่
บ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ
ขาแยงเขียวขามีเอามาขาบ่มีกับมาโลดสิกินแล้วเขาน่ะ
ผู้ใดอยากแซ่บอยากนัวให้ทักมาครับผู้ใดอยากแซ่บอยากนัวให้แชทมาครับบ่าวเจ้าพงส่งให้คือเก่าครับ
สาเตะเอาสามาแนววันนี้สาปูกิน
กอกเด็ดเจ็บเบิดระบบมากอกนะ
จวดบ่จวด
เมื่อละ
ใส่บกอกอย่างเดียวบ่นี่
หอดไว้ละหอดเพื่อนละบ่เด้อ
แซ่บ
อืมเป็นไหน
มามามาขี่รถลง
แบบคือเก่า
ซิมใหม่ดู
มาเลย
เริ่มนู้นมีอยู่บ้านมากอกนะกระตา
ซิมใหม่ดู โอ้น้ำลายแตกน้ำ โอ้ยจวดบ่จวดให้เบิ่งเอา
ตั้งงาวค่อยก็มา
บักกระบือในของไปใส่ของมาหมากันน่ะ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บขนาดบ่เอา
ไปเอามาแต่
น้ำลายแตกครับพี่น้องครับ มือแหเขาเป็นแนวไหนครับพี่น้องครับ มือแหมีเหรอปูหน้า
แม่ใหญ่อยู่
โอ้
แม่มันใหญ่
ปูหน้าแม่บางใหญ่ โอ้ จีเนาะจีจำเข่าเนาะ โอ้จีจำเข่าขึ้นสิคัก
ใช่ใช่เจ้าเรากี่เห็น
เออ จีจำเข่า
กี่ได้สิ คุณกินเสื้อไฟเลย
นี่แหละครับผู้ใดอยู่ทางกอกทางไกลครับกสิคือฮอดบ้านกสิย้อนจีกระปูนี่แหละครับให้เบิ่งเอารถ <laughs> จีกระปูบ้านเฮาครับพี่น้องครับ อุ้ยผู้ใดทำงานอยู่ทางไกลครับ ฝากเป็นกำลังใจครับสุขุสุขคนครับพี่น้องครับผู้ใดที่ทำงานอยู่ กรุงเทพกรุงไทยนะครับ หรืออยู่ว่าทางภาคตะวันออกนะครับอยู่ไสก็ตามนะฝากเป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนนะครับ ให้ผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปได้นะครับเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องสุสุสุขุสุขคนนะครับของบ่าวเจ้าวงครับส่งกำลังใจให้สุขุสุขคนนะครับ ให้ก้าวผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปได้นะครับ
มีได้มากอก
มวลเป็นมวลครับพี่น้อง เบิ่งครับบ่าวเจ้าวงสีไทย หน้าให้เบิ่งครับ อืม คักบ่คักให้เบิ่งเอาโลดครับ นะครับ นี่ครับหนองหน้าน้อยๆครับหนองหน้าสุดสุดสุดห้องครับ วงนี้ก็สิเป็นเอ่อ ห้วยไม้ครับ เอ่อทางบ้านเขาเอิ้นห้วยไม้เพราะว่า น้ำเส้นนี้น่าสิมาจากเอ่อสว่างแดนดินครับสว่างแดนดินไหลลงมาเขตนี้ครับเขตนี้ลงน้ำห้วยไม้ก็สิไปลงน้ำแม่น้ำศรีสงครามครับ
อืมก็เลย
นี่ครับเด็กน้อยสอง สองโตเลย ทีมงานทีมงาน
ต้องอีกแหละ
อืม
อู้เป็นยังไง
ตำหมกฮุง คักบ่คักให้เบิ่งเอาครับพี่น้อง
จดจัดจดจัด
อุ้ยมามามา เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับแซ่บบ่แซ่บอุ้ย ให้เบิ่งเอาโลด
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งจากหมาผุนอ้วนแท้
ความจวดบ่จวด
เออปลาซิวนั่นฮะสะดุ้งหมูน่ะ เฮ็ดจับเจือแหน่
ข้าแม่นเอาสะดุ้งหน่อยสิคักบ่สิคือบ่
มันบ่แม่นมันต้องมีผ้าแยงเอามา
ปลา
โอ้
ซ่อน
แยง
ผาผาแยงลองเนาะ
แม่น แต่ว่าผัดน้ำขึ้นหลายแต่ยอง
เตาต้มปลาจ้ะ
น้ำไหลมันบ่
โอ้ยมันบ่ใส่บักกอกหลายโพด
โอ้นี่กับเขาครับพี่น้องครับมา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 พี่น้องมากำลังสิเริ่มครับ พี่น้องตุ่มโฮมกันครับ
ปลาต้มน้ำด
กินข้าวเที่ยงครับ
ลูกน้องลูกน้องนะลูกน้องนะ
ปลาต้มเอ่อหมักกอกครับพี่น้องครับผู้ใดเคยกินครับปลาต้มหมักกอกโอ้ยเมนูนี่ สุดยอดเลย ปลาต้มใส่หมักกอกครับสิเป็นรสชาติสิออกอยาก
ลุงนะโอ้ย
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานจักหน่อย
โอ้ย โอ้ยลูกเอ้ย
นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศครับตอนนี้บ่ายโมงครับ กำลังสิบ่ายโมงอีกสิบนาทีกับบ่ายโมงครับ มากินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายน้ำกันครับพี่น้องครับ
คุณลี่เอาแหคุณลี่มาเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเห็นมันแล้ว
ไม่ใส่
เป็นอะไรคืออยู่บ่อปลาน่ะ
ได้เข่าได้คน
โอ้มือตึกสะดุ้งครับ เฮียดอม
ได้ปลาดุก
น้องไม้โอ้ยน้องไม้คือโซ่จูเถอะวะ น้องไม้ได้บ่
ไม่ได้
บ่ได้ ตึกปลาโอ้น้ำตื้นครับฟังนี่ฟังนั่นอยากเลิกแน่จังหน่อย
โอ้ยดินดินโอ้ยดินปลาดุกดิน
ผักหอมเนี่ยซะก่อนผักหอมนะขมุนเอามาเด็ดใส่ต้ม
เอาไม่ก่อนปลาดุก ไม่ก่อนปลาดุก
อันนี้ว่าจะผลยอดถึงต้อยบางเนี่ยไปดูมันน่ะ
โยนขึ้นมา โอ้ปลาดุกน้อย นี่ครับพี่น้องครับมากินข้าวปลาน้ำกันเด้อครับพี่น้อง
แมงกีซอน
โอ้แมงกีซ่อนก็มีอีหยังอันนั้นน่ะขวหนูบ่อีหยังน่ะ
ขวหนู
ขวหนูครับมันขวหนู อันนี้สิเป็นตำมะฮุงครับ ต้มปลาพี่น้องครับต้มปลาใส่มะกอกโอ้ยเบิ่งเอาโลด
มาลีค่ะมา
จวดบ่จวดเบิ่งเอา
กอกไล่โหดบ่นี่ไม่ไม่ละบ่หลายดอกคน
อันนี้ปิ้งปลาครับ
ว้ายปลาซิวทำไมมันสลาย
มาเบิ่งตาเทียมครับตาเทียมก้อยปลา เบ้ย
บอกกันได้จะไปดูไปเอาแม่ตาให้
แต่เมื่อ
ตาเทียมมาเด้อมาเด้อ ฝากตาเทียมเอิ้นพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้อง
เออ
กินข้าวปลาน้ำกันครับ
โอ้ยมันต้องตายแบบปลาดุก
โอ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่ง ก้อยปลาก้อยปลาใส่มะกอกครับพี่น้องครับ
ตำมะฮงแน่
โอ้ยคักบ่คักให้เบิ่งเอาโลด
เอาเตะ
พริกเลย พริกข้าวคั่วเลย
มักพี่ข้าวขัวยกข้างบน เมื่อนี้ครับ อดีตรองประธานสภา ตำบลดงมะทองเข้าครับ เป็นเกียรติหลายครับลูกหลานครับลูกหลานได้กินฝีมือมื้อนี้เพิ่นมาลงมือ เอ่อทำเมนูอาหาร ให้ลูกหลานได้กินครับสุดยอดเลยครับมื้อนี้เป็นเกียรติหลายๆครับพี่น้องครับ นี่โอ้ยเบิ่งเอาโหลดก้อยปลา อันนี้เขาต้องตำก่อนบ่ตำใส่มะกอกก่อนบ่ ตำใส่มะ ตำใส่มะกอกก่อน
ปล่อยปลาลงกินกับตัวนี้เด้อ นี่ปล่อยปลาตัว
ฮะ
ตัวนี้ยังจะเข้ากัน
โอ้ เข้ากันปัญญังเลยนั่นน่ะสองเศร้าเป็นบ่ สองเศร้าเป็นสี่เป็นบ่โอ้ยเข่าสุดยอดเลยจวดเป็นจวดเลยบานนี้ เอาตอนนี้ครับถึงขั้นตอนใส่หมกพริก
เด้อมาเด้อ
ใส่หมกพริก มามาครับพี่น้องมา นี่ครับกินข้าวอยู่หน้าครับหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วครับ
เอาลิ้นจะกระจ่างเสือ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วกะพี่น้องกะมาตุ่มโฮมกันครับตึกปลาในหนอง
โอ้ยหุ่นน่ะปลาซิวน้ำตีดมน่ะ
ในนาเฮาครับนี่ครับ
มามาทางนี้ลูกมาทางนี้
วิถีวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับอย่าถิ่มอย่าปาเด้อครับพี่น้องที่ไปทำงานอยู่เมืองไกลลูกหลานที่ไปทำงานอยู่เมืองไกลครับ
น้ำลูกน้ำหลานเด้อบัดนี้อยากกินหยังก็กินเลยเด้อ
เจ้าหายเจ้าหน้าบ่ถูกถูกทุกคนเด้อ
อยากกินหยังก็
เอา
เขามาโลดแหน่ก็มาโลดกินกิน
นั่นเอิ้นเจ้าให้เจ้าหน้าแล้วครับพี่น้องครับ
แล้วลูกหลานอยู่ดีมีแห้ง
กิ่งไม้น่ะน่าน่ะเว้ย
อ่าให้ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งเนาะปูเจ้าให้เจ้าหน้าครับมากินข้าวกินน้ำน้ำกัน
เขาบอกเลขก่อนเด้ออย่าบอกปู่อย่าหันนะเจ้า
ปลาแดกไม่ก้อยปลาใส่ปลาแดกครับพี่น้องครับ
เอายังก่อน
อู้หูเป็นนะคักอีหลีอ่าจวดเป็นจวดเบิ่งเอารถ
เออเพิ่นบอกคนเยอะลอยเบ้ยลูกอ่อนน่ะ
คัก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 นี่ครับปิ้งปลาครับ
บอกแต่เยอะลอยหลายบอกเขาแน่
โอ้ต้มปลาแซ่บเนาะพี่เนาะเด้อต้มปลาแซ่บ
ปิ้งปลา คนย่างอ่ะบ่ต้องห่วงเลยรอเป็นรอนะครับ
เอ้ย
มาเลยครับมาเลยครับวิถีอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับโอ้ยคือฮอดคือถึงสุขูสุคนครับ
ภูมิภูมิอย่าลงไปตรงนั้นขึ้นไปข้างบนคุณน่ะ
บักต่อยมึงเอามากอกใส่จักหน่อยต้มปลา
ฮะ
พอดีพอดีเขา
มันเปรี้ยวโพดบ่สี่หน่วยซะก่อนว่าสี่หน่วยว่าสั่นสี่หน่วยพอดีว่าสั่น
บ่บ่เปรี้ยวบ่หยังดอกมันแหละ
มันแหละ <laughs> ต้มแหล่แม่นบ่ต้มใส่มะกอกมาจากแหล่แม่นบ่
บอกให้มันแหลกโอ้ยอยากกินก้อย
เพิ่นว่าสี่หน่วยพอดีว่าสั่นใส่สี่หน่วยเลย
เปรี้ยวนะพอดีเปรี้ยว
เอาเอาเอากลับมาเบิ่งก้อยปลาคือเอาพี่น้องนี่ก้อยปลาครับ
เอาจานได้ละจานให้ตัว
กระเทียมลงมือเองเลยครับก้อยปลาให้ลูกให้หลานกินครับ
ก่อน
ซิม
จานใส่ก่อน
ซิมเป็นอะไรเป็นอะไร
บ่พอ
โอ้ยนั่งมาทันพ่อนัวมาทันพ่อนะครับนี่แหละครับปลาแดก
โอ้ยไม่ได้ใส่นะไทยแฟนนะคุณ
ร้านบ่าวจักรพงศ์ครับผู้ใดอยากแซ่บอยากนัวครับให้แชทมาครับให้ทักมาคือเก่าครับ
เออมันมาแบบนี้มัน
ตก
บ่าวจักรพงศ์สิส่งให้ทั่วประเทศคือเก่าครับพี่น้องครับปลาแดกแซ่บครับปลาแดกนัวครับ
อย่าลงมาทางเลิกเด้อ คุณน่ะไปไหนไปไหนไปเร็วเร็ว
อืมเบิ่งโลดปลาแดกใส่ก้อยปลาเอ้ยคักบ่คักให้เบิ่งเอา
เอาปลาซิว
อืมจวดเป็นจวดเสียงโคกกับม้วนมวนเอาซิไหมซิไหมเป็นอะไร
ดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
คือวะคือมีจีรีบัด <laughs>
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วอาจารย์แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ตักตัก
เออแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ขาดโอกาสเด้อไผบ่มา
เนี่ยก้อยปลาครับพี่น้องโอ้ยสุขใดเล่าเท่าบ้านเราเนี่ยนะครับพี่น้องวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับข้องฮีดอีสานครับฝากถึงสุขุสุคนครับอย่าถิ่มข้องฮีดอีสานบ้านเฮาครับไปใส่มาใส่หักแพงกันครับพี่น้องตุ่มโฮมกันจังซี่แหละครับพี่น้องอู้สุดยอดคักนี่ครับก้อยปลาครับเสร็จแล้วครับพี่น้องครับ
ก้อยปลา กระเทียม ก้อยปลาสดๆ
ก้อยปลาสดๆนะครับ มื้อนี้ครับได้รับเกียรติจากเจ้สาวครับตำมะฮุงซูกินครับด้วยปลาร้าของบ่าวเจ้าพงนะครับ คือเก่าครับ ผู้ใดอยากแซบอยากนัวครับ ให้ทักหาให้แชทหาบ่าวเจ้าพงครับปลาร้าครับบ่าวเจ้าพงส่งให้ทั่วประเทศคือเก่าครับพี่น้องครับ
เพื่อนแท้ต้องเรียกหยังมัน
ก้อยปลา
ก็บอกพริก
อุ้ยสุดยอดสุดยอด
เออก็พริกหน่วยใหญ่ๆ
มาพริกหน่วยใหญ่ปุ้ยมามามาให้ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งรู้ว่าเป็นอะไร
ซิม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 
ว้า นี่นะครับก้อยปลาสดๆครับ จากหนองเลยเบิ่งที่ท้ายหนองให้เบิ่งขึ้นจากหนองเลยครับพี่น้อง นี่ละขึ้นจากหนองเลย เอาจวดจวดกันไปเลยบาดนี้
ก่อนพักเนี่ย
อืมสุดยอดเลยครับ โอ้ดีใจหลายครับบ่าวจงครับพี่น้องมาตุ่มโฮมครับสุขุสุคนครับ เมื่อนี้ก็ได้รับเกียรติจากเอ่ออดีตรองประธานสภาครับตำบลหนองบัวทองเฮาครับคือคุณเทียนผมนี่เองครับ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับให้ลูกให้หลาน สุขุสุคนครับได้กินครับให้เจ้าให้เจ้าหน้านะครับ
เอ
เบิ่งอุ้ยเบิ่งเอาโลด
สุดยอดสุดยอดทานทาน
พัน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 จวด
ให้บอก
จวดบ่จวดให้เบิ่งเอา
อืม บีมือ
โอ้คัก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 มามามาพี่น้องมา
ยอดเลย ไปมากินน้ำกันบ่เนี่ย
มามามา
ไล่
เนี่ยเราเบิ่งเอาโลด
ลูกได้ยี่บอก
นี่ครับมาครับพี่น้องครับกินข้าวกินน้ำเหมือนกันครับ กินข้าวย่ามบ่ายครับตอนนี้บ่ายโมงพอดีเลย
เราจะนั่งก็ไอ้ที่นี่
นี่แหละครับ
นี่มานั่งทางแดดพี่มันจะ
แต่เทียมแล้วห่อน
วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาครับ
ที่นี่
สุดยอดครับพี่น้องครับ นี่ครับน้องปลาโอ้
ทำคนเยอะงู
คัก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  คลิปนี้ประทับใจหลายครับอีกคลิปหนึ่งครับประทับใจหลายครับบาวยุ่งครับ
เอาเอากับไม้สิลูกเอาอันนั้นน่ะ ที่แม่เอาให้
มามามาครับพี่น้องครับกินข้าวนำกันครับ
เออพี่ไม้คนถือ ค่อยๆใส่ไปทีละตัวละตัวใจเย็น อู้ขึ้นได้หลายให้หมานใช่ไหม ลูกเขาคือหากินหมานเนาะแบบนี้ บอกโอ้จะเก่งแท้ว่ะ เออ ได้แต่บานนี้ไงเลยแบบนี้โอ้ย
<laughs> คัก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  โอเคครับคลิปนี้ครับฝากไว้ซ้ำนี่ครับ ฝากไว้ซ้ำนี่ครับพี่น้องครับฝากขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามบ่าวชงครับฝากเพจครับฝากเพจครับฝากเพจสิเป็นบ่าวเจ้าพงนะครับ
เออใช่ฮะ
ฝากซื้อร้านสิเป็นสแต็กตามเฮียต้อยนะครับฝากซื้อ Facebook สิเป็น บ่าวจักรพงศ์นะครับคนเพี้ยนนะครับฝากทาง YouTube ครับ YouTube สิเป็นสแต็กตาม
ใจมาจ้ะ จ้ะ
Channel นะครับ
ใจมาจ้ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามทุกคลิปนะครับที่บ่าวเจ้าพงศ์ลงไปนะครับขอบคุณ
มากับสะดุ้งนะ เก่งแต่ว่าได้ปลา
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับโอเคครับ
ไปยังไงน่ะ
อี พี นี้ไว้ซ้ำนี่ก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวลงไปน้ำเลิกเด้อ
บ๊ายบาย
ครับใน